สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้นขนมเคยอนชินจังนะครับ เดี๋ยวมาดูการ์ดนะครับในแพ็คนี้ว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นห่อสีเหลืองมานะครับ สำหรับราคาขนมเคยอนชินจังนะครับณตอนนี้เนาะ ก็ราคาแพ็คละ 50 บาท 25 สตางค์นะครับ ก็ได้มาจากโลตัสเนาะ ตัวนี้เป็นห่อสีเหลืองนะครับ เป็นรสพิซซ่าเนาะ แล้วก็ล็อตผลิต ก็เป็นล็อตของวันที่ 5 เดือน 10 2024 นะครับ เนาะก็เป็นล็อตเดือน 10 นะ ก็เดี๋ยวมาเปิดลุ้นการ์ดกันเลยนะครับ การ์ดใบแรกนะครับได้เป็นเบอร์ 5 ดาวเลยนะครับ เป็นชินโนสุเกะ ก็มาในชุดหน้ากากแอคชั่นนะครับ การ์ด 5 ดาว แต่ทำไมไม่วิบวับ ไม่มีวิบวับเลยนะครับ เป็น 5 ดาวนะ เหมือนการ์ดธรรมดาเลยนะครับ นี่เนาะ แปลกดีครับใบนี้นะ โอเค ต่อมาได้ 3 ดาวนะครับ เบอร์ 801 ชินโนสุเกะ แล้วก็ได้ 801 มาอีกแล้วนะครับ อากาศกำลังหนาวเนาะ ก็เป็นชินจังน่าจะกำลังจะอาบน้ำนะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค ได้ซ้ำนะครับ ต่อมาได้เป็น เบอร์ 823 เนเน่จัง ต่อมาได้ 1 ดาวนะครับ เป็นโบจัง เบอร์ 835 ต่อมาได้เป็นโบจังนะครับ เบอร์ 784 เป็นเซตขับรถนะครับ ใบนี้น่าจะได้แล้วเนาะใน คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาได้ 1 ดาวนะครับ เป็นคาสมาคุง เบอร์ 825 ต่อมาก็ได้เป็นคาสมาคุงนะครับ เบอร์ 829 ก็มาต่อกันนะครับ ก็สำหรับใบนี้ก็เป็นเบอร์ 793 คาสมาคุง ก็กำลังจะไปโรงเรียนนะครับ เหลืออีก 3 ซองสุดท้ายนะครับ ก็ได้เป็นเบอร์ 830 เนเน่จัง ต่อมาได้เป็นการ์ด 2 ดาวนะครับ เป็นเบอร์ 813 เนเน่จัง แล้วก็ซองสุดท้ายนะครับ ได้เป็นคาสมะคุงนะครับ เบอร์ 793 ใบนี้ก็ซ้ำเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดกันอีกทีนึงนะครับ ว่าในคลิปนี้ผมได้เบอร์อะไรบ้างเนาะ ก็สำหรับการ์ด 5 ดาวนะครับ ได้เป็นเบอร์ 641 ใบนี้ไม่มีวิบวับด้วยนะครับ เป็นการ์ด 5 ดาวธรรมดานะ นี่ เหมือนกับการ์ดธรรมดาเลยนะครับ ก็น่าจะผิดพลาดมาจากการผลิตนะ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาเป็นเบอร์ 793 เบอร์ 813 เบอร์ 830 เบอร์ 793 เบอร์ 829 เบอร์ 825 เบอร์ 784 เบอร์ 835 เบอร์ 823 เบอร์ 801 แล้วก็เบอร์ 801 นะครับ ใบสุดท้ายเนาะ ก็ได้ซ้ำมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาเข้าแฟ้มกันนะครับ ใบ5ดาวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็800ตัวนี้700นะครับ เดี๋ยวแยกก่อนนะครับ700 800โอเค700นะครับ ได้มา3ใบนะ ซ้ำใบหนึ่งนะครับ เป็น784นี่นะครับ ใบที่เราได้มาในแพ็คที่แล้วนะใบนี้ด้านหลังจะมีกาวนะครับเปลี่ยนออกเนาะ เอาใบใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าซ้ำแหละนะครับ แล้วก็ใบนี้ก็ซ้ำเนาะ นี่นะครับ โอเค เบอร์700เราไม่ได้เลยนะ จากแพ็คนี้นะครับ ต่อมาเบอร์800นะครับ801ชินโนสุเกะนะครับ801โอเค แล้วก็ซ้ำนะครับ แล้วก็823ได้แล้วนะครับ กินขนมนะ ซ้ำนะครับ835ยังไม่มีเนาะ3435นะครับ825มีแล้ว829มีแล้วนะครับ830โอเค ตัวนี้ครบเซตนะครับนะ แล้วก็เบอร์813 813 808 809 810 11 12 13โอเคนะครับ จบไปเนาะ ก็ได้ตัวนี้มาครบนะครับ นี่เป็นเซตนอนกลางวันนะครับ ได้มาครบแล้วนะ โอเค แล้วก็มีเซต นี่เซตเล่นน้ำนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะสวยนะ ถ้าเก็บครบนะครับ เนาะ ก็ถือว่าน่าจะสวยนะ แล้วก็ใบ5ดาวนะครับ ใบ5ดาว เบอร์641 540ตัวนี้เป็น541 550 560 570 580 590 600 610 620 630 640 641ไม่ใช่นี่ตัวนี้50 650 640 641 โอเคนะครับ ได้มา1ใบนะ เป็นชินจังเนาะ5ดาวด้วยเนาะ ตัวนี้เป็น4ดาว ใส่ผิดหรือเปล่า <laughs> ตรงนี้ไปเจอมาเมื่อวานนะครับ ไปค้นเจอในกล่องนะ เป็นกล่องที่แบบเป็นการ์ด ที่เก็บไว้นะครับ ไม่ได้เอาใส่แฟ้มเนาะ ก็เพิ่งเจอนะครับ บางทีอาจจะมีหลงเหลือนะ แบบเปิดเปิดเปิดแล้วก็เอาใส่กล่องไว้ไม่ได้เอาเข้าแฟ้มนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใบซ้ำในคลิปนี้เนาะ ก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับนี่